สวัสดีชาวราศีมังกรทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงในเรื่องของการเงินการงานความรักของชาวราศีมังกร ในไทม์ไลน์ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม เรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่อง Channel จันป่าดูดวงไพ่ทาโร่ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะว่าเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วย ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ปัดโหรา99 นะคะ ที่คอมเมนต์ปัดจะแปะลิงก์วิดีโอคำแนะนำในเรื่องของการจองคิวดูดวงเอาไว้ให้ด้วย ใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถกดลิงก์เข้าไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมได้เลย หรือใครที่มีคำถามและข้อสงสัยในเรื่องของการดูดวง สามารถกดลิงก์เข้าไปศึกษาอ่านเพิ่มเติม เพื่อความสบายใจของทุกคนทุกท่านได้นะคะ ช่องปัดนะคะดูได้ทางลัคนาราศีแล้วก็เดือนเกิดค่ะ เน้นไปที่ราศีก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูที่ลัคนาเปรียบเทียบเพิ่มเติม สิ่งดีๆเก็บไว้ สิ่งที่ไม่ดีปล่อยวางมันไป หรือว่านำไปวางแผนลดความเสี่ยง ก็สวัสดีชาวราศีมังกรทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ในไทม์ไลน์ช่วงเดือนนะคะ ตุลาคมนี้16ถึง31 ตุลาคมนี้ พลังงานไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของอัศวินถือเหรียญค่ะ อัศวินถือเหรียญมักจะพูดถึงการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง ยิ่งขยันยิ่งได้รับ เกี่ยวข้องกับฝ่ายขาย ฝ่ายเซลล์ energy ของอัศวินถือเหรียญเวลาขึ้นมาในไพ่ของชาวราศีมังกร อันนี้ปัดว่าตรงกับความเป็นชาวราศีมังกรมากๆเลยนะ ถ้าชาวราศีมังกรกำลังรู้สึกว่าอยากจะมุมานะขยันเรื่องของการหาเงินหาทองนะ เต็มที่เต็มเหนียวค่ะ พลังงานไพ่ใบนี้นะคะให้พลังงานความสมหวังในเรื่องของการหาเงินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกมุมนึงในเรื่องของความรักค่ะนะหมายถึงเราจะไปจีบใครหรือใครมาจีบเราแบบนี้ก็ได้ด้วยนะก็ดูในความเป็นจริงว่าชาวราศีมังกรกำลังโฟกัสเรื่องอะไรอยู่ เรื่องเงินไหมเรื่องเงินจะได้เงินนะ ถ้าเรื่องความรักก็ได้จีบเนี่ยเราจีบเขาแล้วเขาจีบเรานะคะ ดูซิว่าพลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวราศีมังกรนะคะ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ ใบแรกเป็นไพ่ของ6ถ้วยค่ะ เกี่ยวข้องกับคนเกิดวันศุกร์ไหม การอุปถัมภ์ช่วยเหลือไหม9ถ้วยค่ะ มีช้อยมีตัวเลือกนะคะ การไหว้พระขอพรประสบความสำเร็จและความสมหวัง3คทาค่ะ10ถ้วยค่ะ แล้วก็พลังงานไพ่เป็นไพ่ของ6เหรียญค่ะ โห ราศีมังกรสุดยอดไปเลย ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีใช่ไหม อยู่ในเรือนปัตตนิคู่ครอง นะคะชาวราศีมังกรก็จะมีเรื่องของหุ้นส่วนที่ดี ความสมหวังในเรื่องของความรัก ใครมาจีบเราหรือเราไปจีบใครก็มีโอกาสที่จะลงล็อกลงตัวเจอเนื้อคู่หรือได้พัฒนาความสัมพันธ์ ไพ่ของการเงินดีด้วยทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันไปเลยค่ะ energy แบบสุขสมหวังในเรื่องของความรักและการเงินนะคะ energy ของการที่แบบเราจะได้เจอใครที่แบบผูกพันอบอุ่นจริงใจ พลังงานของแต้มบุญทำงานค่ะ แล้วก็นะได้เรื่องของการเงินด้วยนะ อันนี้แปลว่าอุปถัมภ์การเงิน อันนี้แปลว่าอุปถัมภ์การเงินนะคะแล้วก็หมายถึงความสุขนะคะอันนี้แปลว่านะคะสิ่งที่ทำจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่ตามหาจะได้รับความสมหวัง สิ่งที่เราทำจะได้รับความสมหวัง นะถ้าเป็นเรื่องของงานก็ได้เรื่องของความสมหวังในเรื่องหน้าที่การงาน ได้รับในเรื่องของการเงิน เจอคู่ที่ดีลงตัวนะใครที่แบบอยากมีลูกมีบุตรเวดดิ้งแต่งงาน เจอคู่พลังงานของชาวราศีมังกรค่อนข้างจะโดดเด่นเด่นชัดมาก หรือถ้าจะไปโฟกัสเรื่องหน้าที่การงาน ก็ได้พลังงานไพ่ของความสุขความสำเร็จแล้วก็ได้รับเงินด้วยนะใช่ไหม ได้รับเงินด้วยนะบางคนเนี่ยอาจถึงขนาดขั้นแบบว่าซื้อทรัพย์ได้ด้วยนะชาวราศีมังกรนะคะ ดูซิว่าพลังงานไพ่5ใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ใบแรกค่ะนะคะใบแรกติดมาเอามาเลยแล้วกันโอ้โห ไฮโลแฟนก็มาจริง2ถ้วยก็มาจริงความรักความจริงใจเกี่ยวข้องกับต่างวัย พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเกี่ยวข้องกับไฮโลแฟนได้นะคะถ้าใบนี้ก็จะพูดถึงคนวันจันทร์วันศุกร์ขาวอวบอันนี้ชาวราศีพฤษภนะคะ energy เกี่ยวข้องกับการเดินทางการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ได้รับการสนับสนุนนะคะหรือว่านะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทำให้คุณสมหวังสมความปรารถนาคุณอาจจะกำลังเดินทางไปทำบุญไหว้พระแก้บนก็ได้นะนะคะแล้วก็การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนอยู่เดทค่ะนะคะ energy ของการจบและการเริ่มต้นใหม่และพลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของชาริออตค่ะโอ้โหชัดเจนเหมือนไทม์ไลน์นี้ชาวราศีมังกรจะมีเรื่องของชีพจรรองเท้า การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการมุมานะสู้ลุยประสบความสำเร็จ เจอ connection ใหม่ๆเจอคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ เจอช่องทางการทำกินมีคนมาชวนไปร่วมหุ้นร่วมลงทุน นะทีนี้ปัดอาจจะให้ระวังนิดนึง 2-3 ใบนี้มันเป็นพลังงานเช่นสมมุติว่าถ้าเราเลือกที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะตกงานเราก็จะได้คนสนับสนุนหางานใหม่ได้เร็วนะ ไม่ได้ยุ่งยากกับ2ไประวังเรื่องสุขภาพในการเดินทางนิดนึงนะคะแล้วก็ในพลังงานไพ่ก็จะพูดถึง ตัวเรานะคะอยากจะเขาเรียกว่ามุมานะสู้ลุยกับบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ว่ามันให้ความสำเร็จนะมันให้ความสำเร็จมีคน อุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนนะคะงั้นพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าไปเรื่องของหน้าที่การงาน ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนก็ตามตกงานได้งาน เดินทางไกลนะคะทำให้คุณได้เรื่องของเงินทองและความสำเร็จ แต่ระวังเรื่องของสุขภาพในการเดินทางนิดนึงบางทีอาจจะเดินทางเยอะใช่ไหม นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีเงินดีสมหวังสมความปรารถนาในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะตามที่ตัวเองคาดหวังไว้ เดินทางทำบุญไหว้พระนะคะสร้างความสมหวังสมความปรารถนาให้กับตัวเองก็ได้ ในเรื่องของความรักคู่ครองนะคะก็จะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำหรือว่าคนที่ศีลสมาธิปัญญาเสมอกันจะเข้ามา แล้วเหมือนว่าจะเจอกันในรูปแบบของการทำงานได้นะคะพลังงานไพ่ในตอนนี้เหมือนชาวราศีมังกร จะ มีเกณฑ์ที่แบบเหมือนเดินทางไกล แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเหมือนเราอาจจะมีโฟกัสอื่นๆที่เรารู้สึกควบคุม control ได้หรือ เราเห็นการได้รับจากสิ่งนั้นน่ะ เช่นถ้าคุณเห็นว่าถ้าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้แล้วจะได้งานได้เงินคุณไปหาเลยนะ นะเป็นแบบนั้นตรงนี้ดูน่าจะไม่น่าจะได้ความงอกเงยไม่น่าจะมีความก้าวหน้า คุณลาออกคุณปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คุณเปลี่ยนงานคุณอยากไปทำอะไรเป็นของตัวเองเขาก็มาสนับสนุนเผลอๆเขาจะมาเป็นหุ้นส่วนเนี่ยกับคุณอีกด้วยนะอันนี้ตามไพ่ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะอัน energy นี้คือถ้าชาวราศีมังกรมีความรู้สึกว่าเหนื่อยมาเยอะทนมาเยอะมุมานะมาเยอะนะไทม์ไลน์นี้ก็คงเป็นไทม์ไลน์ที่ นะเห็นผลด้านความสำเร็จในการมุมานะสู้ลุยยิ่งขยันยิ่งได้รับหรือถ้าเรา มองถึงความที่ตัวเราเองก็ทำดีไม่ได้ดีเราอยากไปทำสิ่งใหม่ๆหรือไปร่วมกับคนใหม่ๆที่ดูมีความสนับสนุนเรามากกว่าอะไรแบบนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะอันนี้พลังงานไพ่ของชาวราศีมังกรนะคะอันนี้ไทม์ไลน์ช่วง 16-31 ตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรอยากจะโฟกัสเรื่องความรักกับการงานหรือการจบและการเริ่มต้นใหม่หรือการจบและไปมุมานะสิ่งที่เราเห็นนะว่ามันชัดเจนต่อการได้รับของตัวเราเองให้ความสุขความสมหวังและเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราเองก็แนะนำนะโฟกัสสิ่งนั้นก่อนได้เลยนะคะ พลังงานไพ่คำแนะนำและบทสรุปค่ะนะคะพลังงานไพ่เป็นไพ่ของนะคะ8เหรียญค่ะ อ๋อ8เหรียญก็ได้เงินแบบ8เต็ม10เลยไม่เอาหรอ6เหรียญก็ขึ้น8เหรียญก็ขึ้นอันนี้สุดยอดเลยนะ ปัดดูดวงดาววันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่ค่ะวันเดือนปีเกิดก็จะตอบว่าเราเป็นเนื้อคู่กันไหม เป็นเนื้อคู่กันแบบไหนเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเราเป็นอย่างไรนะคะเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเราเดินกับมันได้ทุกที่ทุกทางทุกเวลา ส่วนเรื่องของหน้าที่การงานก็เกี่ยวข้องกับการหางานการนำเสนองานการเปลี่ยนแปลงการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่การลงทุนร่วมหุ้นร่วมลงทุนอะไรแบบนี้นะการเดินทางนะอันนี้อยู่ในหน้าไพ่ของชาวราศีมังกรซึ่งปันบอกว่า ไปในทางที่ดีอยู่แล้วแหละนะคะถ้าระวังก็ระวังเรื่องอะไรสุขภาพ สุขภาพอาจจะเดินทางเยอะหรือต้องใช้ความระมัดระวังนะในเรื่องของการเดินทางนะส่วนไพ่ที่ขึ้นมาสีดาบกับเดวิลดู energy ไพ่มันจะบอกถึงการที่ตัวคุณเนี่ยปิดหูปิดตาปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ดีต่อตัวเราได้ดีขึ้นนะ แล้วเราก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของเงินทองมากขึ้นหรือสิ่งที่เราควบคุม control ได้3ใบนี้เวลาขึ้นมาเทคนิคการอ่านไพ่จะบอกถึงคุณได้ไปรู้ความลับ คุณไปจับได้โป๊แตก แต่คุณวางนิ่งวางเฉย เก็บทรงเก็บอาการทำเป็นไม่รู้อะไร คุณดูออกอะคนไหนดีคนไหนไม่ดี แต่คุณคิดเรื่องของผลประโยชน์ในการทำร่วมกันก่อนงั้นพลังงานไพ่ใบนี้ก็ค่อนข้างจะตรงนะ รวมถึงอีกมุมหนึ่งก็คือไพ่อาจจะบอกอาจจะเตือนคุณก็ได้ว่า ดูให้ดี ดูให้ออก ถอดสมการให้ดี เอาให้แตกฉานนะ คนนี้นะเขาเป็นหุ้นส่วนที่ดีไหมนิสัยใจคอดีไหม จะเป็นคนรักคู่ครองแบบสมหวังสมความปรารถนากับเราไหมเขาเจ้าชู้ไหมอะไรแบบนี้นะไพ่ดูแบบมีความถอดสมการเก็บทรงเก็บอาการนะ กับเรื่องที่เราอาจจะต้องแบบเจอพบนะคะอันนี้ก็ถูกต้องนะเพราะว่าความเป็นชาวราศีมังกรเนี่ยเรื่องของ connection เรื่องของ connection เรื่องของคนที่เข้ามา คือคุณมีความออร่า เพื่อนก็อยากจะหุ้นส่วนนะผู้หญิงก็อยากจะเข้ามา บางทีก็รักซ้อนนะบางทีก็คือบางทีเราก็รู้ว่าคนคนนี้เข้ามาเพราะอะไรผลประโยชน์คนคนนี้มีทั้งผลประโยชน์มีทั้งปัญหาแต่คุณอาจจะเลือกโฟกัสก่อนแต่สำคัญถ้าเลือกโฟกัสอะแสดงว่าเรารู้ไง ในทุกๆมิติแต่ไพ่ก็เลยอาจจะเตือนว่าดูให้ครบทุกๆมิตินะแล้วก็ดูความระแวดระวังด้วยเป็นไปได้ก็ระวังเอาไว้ก่อนก็ทำเอกสารหรือสัญญานะคะแล้วก็พลังงานไพ่ปัดบอกไปแล้วใช่ไหมอาจจะมีเรื่องของการได้ทรัพย์ใช่ไหมไม่ได้บ้านก็ได้รถนะคะ9เหรียญค่ะแล้วก็ The Star Energy ของการรอคอยที่ประสบความสำเร็จดูเหมือนชาวราศีมังกรจะมีแต่ไพ่ของการเงินที่ดีนะ มีไพ่ของการเงินที่ดี มีไพ่ของการรอคอยที่สมหวัง นะคะเพียงแค่ตัวเราอาจจะอยู่ในช่วงของการแบบถอดสมการก็ได้ นะคะหรือวิเคราะห์ความเสี่ยงก็ได้นะหรือตัวเราเองก็ รู้ได้ดูออกอะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีเราก็เลยอาจจะไปเลือกโฟกัสสิ่งที่มันดีกับตัวเราสิ่งที่นำพาเราไปอยู่ในความถูกต้องได้นะพลังงานไพ่ของคำแนะนำและบทสรุปก็อยากให้เรามองทุกอย่างอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะอย่างไพ่ใบนี้ หล่อรวย ใช้เงินแก้ปัญหายังไม่ผูกมัด พูดถึงการใช้ตรรกะและเหตุผลใช้เวลา อันทุกอย่างในตอนนี้มันเหมือนไพ่กำลังชี้นำว่าให้คำแนะนำว่าชาวราศีมังกรก็ต้องใช้ความเป็น เขาเรียกว่าทักษะของชาวราศีมังกรใช่ไหมใช้เหตุใช้ผลใช้เวลา ใช้ตรรกะและเหตุผลผลประโยชน์ บวกลบคูณหารอย่าไปใช้เรื่องของอารมณ์เป็นที่ตั้งใช่ปะนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราแบบผิดพลาดได้แล้วถ้าเกิดตัวเรารู้สึกว่าสิ่งไหนมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะดีกับตัวเราก็ให้เลือกสิ่งนั้นจบกับสิ่งที่ไม่ดีไปเริ่มต้นกับสิ่งที่ดีนะเป็นแบบนั้นนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรทุกคนทุกท่านค่ะใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ปัทโหรา99ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า